ยินดีต้อนรับสู่เกมบ้านผีสิงนะคะ วันนี้เราก็จะมาสร้าง บ้านผีสิงกัน แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บตังค์จากทุกคนก่อน โอ้โห ซื้อได้แล้วเหรอ เดี๋ยวเซียนเก็บตังค์ให้หมดเลย ได้ตั้งหลายคะแนนน่ะ โอ้โห ได้ด้วย นี่ได้อะไร โอ้โห ได้มือผีสิงแล้ว เออ ไม่ได้หรอ นั้นเราก็ซื้อเจ้านี่ได้แล้ว เจ็ดร้อยบาทเชียวเหรอ งั้นก็ไม่ซื้อก่อนละกัน มีใหม่มาด้วย ไม่อยากซื้ออะไรเลยตอนนี้ ตอนนี้เราก็จะให้จอนนี่ทำงาน ข้ามแล้วสินะกัน อ่ะ ให้ทุกคนทำค่าเก็บตังค์นะ ส่วนเธอ โอ้โห ยังไม่หมดอีก มีหรือไม่อ่ะ น่าลูกสร้างชื่อของตัวเองซะ ค่ะ ได้ตังค์แล้วค่ะ ไม่เก็บไม่ต้องตั้งอะไรละ เดี๋ยวเขาเก็บตังค์จาก
นอนมาเลยนอนเลยเนาะ
โอเค เดี๋ยวมองอะไร นี่ซันนี่ อะไรนะ ผมไม่อยากทำ แต่กูต้องทำ กูต้องซื้อคอนโดให้ลูกงั้นลูกจะหนีไป ไม่ ไม่มีวัน ไม่มีวัน นอนงั้นฉันจะไม่ให้ตุ๊กตาคุณกิน
เราสร้างเมืองของคุณเพื่อทดลอง
โอเคไหม
เราเชื่อว่าเป็นทางเดียวที่จะกอบกู้ความเป็นมนุษย์ที่เสียไป
หรอ ก็ได้ยอมก็ได้ ดีมาก งั้น โอเค ขอเก็บตังค์ก่อน ไหนดูหน่อย อืม ฉันต้องทำขนมปังเปาะเหรอ ให้ตายฉันก็ไม่ทำ นี่ นายไม่ทำอาหารต้อนรับลูกของเขาหน่อยเหรอ และจะให้ผมทำอะไรผมทำได้ทั้งนั้น นั้นนายก็ทำทุกอย่างที่เด็กกินได้แล้วกัน เออ งั้นเหรอ ได้เดี๋ยวทำให้ เออ เออ แต่ แต่ แต่ว่าขอเป็นอาหารดีๆหน่อยนะ เพราะลูกฉันเป็นมนุษย์ไม่ใช่ปีศาจ เออโอเค งั้นก็ขอบใจมาก บ๊ายบาย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ฉันทำอาหารมันไม่เป็น งั้นก็ฝืนทำไปก่อนสิ เพราะว่าฉันน่าจะได้หลานแล้วนะ แต่ได้หลานแบบนี้จังสิ ฉันอยากทำให้เขาเป็นปีศาจแต่เดี๋ยวกลัวแม่เขาด่า เออน่าเดี๋ยวฉันทำให้ไม่ต้องห่วง เย้ ได้ตังค์แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ได้ตังค์หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทแล้วอะ เงาเอาตอนนี้นะ ได้ของขวัญด้วย ยูฮู งั้นก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะ เพราะวันนี้รู้สึกว่าจะลงคลิปเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นก็บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยซื้อ